ครับ ปู่ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ครับผม วัดป่ากุดสมิงครับ วันนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้า ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสุผู้สุคนที่เขามาเบิง ด้านหลังสิเป็น หนองน้ำครับเพิ่นบอกว่าเป็น ถ้ำ นาคา ถ้ำที่ปู่เพิ่นอยู่ครับผม นี่ครับ บ่าวหน่องพาไปเบิง ผู้ใดมาเบิงคลิปนี้ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้า นี่ครับ ด้านหลังจะเป็น ถ้ำ นาคา ครับ ปูที่ขึ้นมาจากถ้ำนี่ครับ ปูที่ขึ้นมาจากถ้ำนี่ นี่ครับ สาธุสาธุสาธุ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปขอโชคกับปู่ แล้วก็ ไปรับโชคนำกันครับผมสาธุสาธุสาธุ ปู่ใหญ่ครับ ผมบ่าวหน่องวันนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคกับปู่ใหญ่ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าขอให้ปู่มอบโชคให้บ่าวหน่องและก็ทุกคนที่เขามาเบิง ขอให้รับโชคไปนำกันเด้อปู่เด้อ บ่าวหน่องสิจุดธูปขอโชคสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานในเด้อปู่เด้อสาธุครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้จ้ะ ขอให้รับโชคไปนำกันนะครับ งวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกห้า บ่าวหน่องจุดธูปขอปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ สาธุสาธุ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง บ่าวหน่องขอปู่ในเลขธูปดอกนี้ ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานในเด้อปู่เด้อสาธุ
คือบ่ปักใส่เทียนนี่
นี่ได้
ล่มเลยน่ะ
ผู้ใดมาเบิ่งกะ รับโชคไปนำกันเด้อปู่ กระถางธูปเปียกครับ ก็เลย ปักใส่จานดอกไม้ เดี๋ยวมารอลุ้นโชคนำกันครับ ว่ามื้อนี้ปู่สิดลบันดาลโชคลาภ เลขธูปตัวใดให้ นะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ เราไปลุ้นเลขธูปนำกันครับ วันนี้บ่าวหน่องจุดขอปู่ใหญ่ นาคาเทพประสิทธิ์ครับผม วัดป่ากุดสมิงครับ เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข ห้าครับ หมายเลขห้า สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับผม ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ครับผมวัดป่ากุดสมิงเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผมตัวที่สองตัวที่สามครับ ครับ ปู่นาคาเทพประสิทธิ์ครับ ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ ครับผม ด้านหลังก็ที่บ่าวหนองพาไปเบิ่งแหละครับผม เป็น วังพญานาคครับหม่องที่ปู่เพิ่นขึ้นมา ครับเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปไปนำกันครับผม สาธุสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ ขอให้รับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ บ่าวหนองกะเสนอแนวทางให้ครับผม มารับโชคกันเด้อเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปครับผมสาธุสาธุสาธุ เลขธูปตัวที่สองครับผม หมายเลขศูนย์ครับ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลาน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะโชคดีไปนำกัน รับโชคไปนำกันกับบ่าวหนองเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุเลขธูปตัวที่สองครับหมายเลขศูนย์ครับ ห้าศูนย์ครับห้าศูนย์แต่มาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันครับ สาธุสาธุปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ วัดป่ากุดสมิงครับผมสาธุสาธุ มารอลุ้นเลขธูป ตัวที่สามครับผม สองตัวแรกห้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์ ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ สาธุสาธุสาธุจะเป็นเลขธูป ตัวที่สามครับผม เบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผมที่บ่าวหนองจุดขอ ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ครับผม ขอลุ้นไปนำกันครับ เราจะเป็นตัวใดเนาะ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์อย่างเนาะ ห้าศูนย์สองเนาะหรือห้าศูนย์อย่าง จะลุ้นไปนำกันครับผม แต่ปู่เป็นสิเมตตาให้ลูกหลาน สาธุสาธุ ลุ้นไปนำกันนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ครับ อ่า เรียกมาชัดเจนนะครับ ห้า ห้าศูนย์เก้าครับผม ห้าศูนย์เก้าหรือห้าศูนย์หกครับผม หรือจะเป็น ศูนย์เก้าห้าศูนย์หกห้าก็ได้ครับ ตรงกันเลขที่บ่าวหนองให้ไปเลย สาธุสาธุสาธุ ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ครับ วัดป่ากุดสมิง อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับบ่าวหนองมาขอครั้งแรกครับ บ่าวหนองมาขอครั้งแรกเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกันรับโชคไปนำกันครับผมห้าศูนย์เก้าหรือห้าศูนย์หกครับผม สาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกัน โชคดีไปนำกันครับผม ปู่ใหญ่เทพประสิทธิ์ครับผม วัดป่ากุดสมิง สาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ